แฉเบื้องหลังดีลแม็กไกวร์ล่มอดย้ายหนีแมนยู เผยสาเหตุที่เวสต์แฮมยุติความพยายามล่าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ลง เพราะนักเตะเรียกร้องเงินพิเศษเป็นค่าย้ายทีมจากแมนยูไนเต็ดสูงถึง 15 ล้านปอนด์ สื่ออังกฤษเผย สาเหตุที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดยุติความพยายามล่าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลง เป็นเพราะนักเตะเรียกร้องเงินพิเศษเป็นค่าย้ายทีมจากต้นสังกัดสูงถึง 15 ล้านปอนด์ แม็กไกวร์หลุดเป็นตัวสำรองถาวรในซีซั่นที่แล้ว และมาซีซั่นนี้ชัดเจนว่าเอริกเทนฮากมีตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กก่อนเขาถึง 3 ราย ทั้งราฟาเอล วาราน ลิซันโดร มาร์ติเนส และวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ส่วนถ้าข้ามชื่อแม็กไกวร์ก็มีตัวเก่าอย่างจอห์นนี่ อีแวนอยู่อีกราย กรณีนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะขายแม็กไกวร์ทิ้งแบบยอมขาดทุนสนั่นหวั่นไหว จากที่ซื้อมา 80 ล้านปอนด์ มาตอนนี้พร้อมปล่อยให้เวสต์แฮมแค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น และได้เปิดไฟเขียวยอมรับข้อเสนอราคานี้จากขุนค้อนแล้วด้วย อย่างไรก็ตามให้หลังไม่นานเป็นที่ยืนยันว่าเวสต์แฮมยุติความพยายามซื้อตัวแม็กไกวร์ลงแล้ว หลังจากเจรจาสัญญาส่วนตัวไม่เป็นผลสำเร็จ การที่ดีลนี้ล่มลงไปเป็นเพราะเวสต์แฮมไม่ยินดีรอให้แม็กไกวร์เคลียร์ทางออกกับแมนยูได้ลงตัว หลังจากกองหลังวัย 30 เรียกร้องค่าชดเชยจากแมนยูไนเต็ดถึง 15 ล้านปอนด์ เป็นโบนัสส่งท้ายในการย้ายทีม ก่อนสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในปี 2025 แม็กไกวร์ต้องการค่าชดเชยดังกล่าว เพื่อที่เขาจะไปรับค่าจ้างที่น้อยกว่ากับทางเวสต์แฮม จากเดิมที่รับ 190,000 ปอนด์ ซึ่งจะเหลือ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในขณะที่แม็กไกวร์เรียก 15 ล้านปอนด์ดังกล่าว ทางแมนยูไนเต็ดพร้อมจ่ายที่เพียง 6 ล้านปอนด์เท่านั้น ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ